ไปงานแน่บ่ไปงานแน่ งานไกลก็บ่อยากไป งานใกล้ไปจั่งไป จั่งเสีย แล้ววงมันจะอยู่ได้ยังไงอะ องค์กรกฎระเบียบเขา ส่วนรวมของเพื่อนจะยังไงอะ
ขุดไปขุดมาเจอตอเลยค่ะ สำหรับดราม่าของทางเงาะน้อย ที่ได้มีการไม่ได้ไปต่อกับทางวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่จะฮอดนี้นั่นเองค่ะพี่น้อง ประเด็นนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอีหยังที่คนเนี่ยจับตามอง แล้วก็ทางบอสโจ ยมนินทร์ก็โดนดราม่าไปหลายเช่นเดียวกันค่ะ จนได้ออกมาไลฟ์สดอธิบายถึงดราม่านี้นะคะ บอกว่าต้องออกมาปกป้องตนเองในประเด็นทุกๆอย่าง แล้วออกมาเปิดปัญหา เผยปัญหาหมดเปลือกเลยค่ะ ว่าปัญหามันเกิดจากอีหยัง ได้ไล่ออกแท้บ่ ได้ปลดประจำการแท้บ่ เป็นหยังคนคือจั่งดราม่าคักแท้ แล้วควบคู่กับทางเงาะน้อยนี่ได้มีการออกมาโพสต์แบบว่าเชิงทำให้คนสงสาร FC ก็สงสารก็เลยทัวร์นี่ไปลงทางบอสโจ ยมนินทร์นั่นเองค่ะ จนบอสโจได้ออกมาไลฟ์สด เดี๋ยวสิเปิด มันมีไลฟ์สดของทางบอสโจอยู่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งโพสต์ของทางเงาะน้อย มันเป็น 1 วันที่ผ่านมา แบบเวลาไล่เลี่ยกันกับทางบอสโจ ยมนินทร์ที่เพิ่นไลฟ์สดเนาะ ก็บ่ทราบว่าไลฟ์สดก่อนหรือโพสต์นะคะ หรือว่าโพสต์ก่อนจั่งไลฟ์สดนั่นเองค่ะ พอโพสต์นี้ทางเงาะน้อยนะคะ พี่น้องขออภัยค่ะ เงาะน้อยแชนแนลนะคะ ได้มีการออกมาบอกว่า ยอมรับในดราม่า ผมเหนื่อยแล้วครับ กับเรื่องดราม่า ผมรับจบเองครับ ขอขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ มีพระคุณกับผมจริงๆ นี่คือโพสต์ของทางเงาะน้อยค่ะ บอกว่าเมื่อยนะคะ กับดราม่าที่มันเกิดขึ้น นั่นก็คือการลงจากวงนั่นแหละ ก็เลยออกมาบอกว่าขอรับจบดราม่านี้เอง เพราะว่าหลังจากที่ทางบอสโจเนี่ยออกมาไลฟ์สดก็เห็นว่าทัวร์ก็กลับลำนะคะ ไปลงทางเงาะน้อยว่าทำพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสม พฤติกรรมที่ทางบอสโจบอกนั่นแหละ หลายๆคนก็น่าจะได้ฟังแล้ว บ่ว่าสิเหตุการณ์ผิดกฎหรือว่าทำอะไรที่มันข้ามหน้าข้ามตาเกินไปค่ะ เดี๋ยวสิพาไปฟังค่ะ สำหรับไลฟ์สดของทางบอสโจ ยมนินทร์ที่ออกมาเผย ทำให้แบบว่าขุดไปขุดมาไปเจอตอนั่นล่ะค่ะพี่น้อง คันบ่เว้ากะบ่ได้ปกป้องเจ้าของ คนก็ยังสิสาป คนก็ยังสิแบบว่าทัวร์ไปลงทางนั้นอยู่นะคะ แต่เชื่อว่า FC นะแยกแยะได้อันใดถูกอันใดผิด ทุกคนย่อมมีถูกมีผิดอยู่ในตนเองอยู่แล้วนะคะ แล้วทางผู้บริหารเขาน่าจะมีการไตร่ตรองกันดีแล้ว ก่อนที่จะมีการออกมาเว้าอีหยังสักอย่าง โพสต์อีหยังสักอย่างลงโซเชียลค่ะ เดี๋ยวสิพาไปฟังค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันนี่ ถามว่าพ่อโจซังเงาะติ หรือพ่อโจตัดทิ้งหางทิ้งปล่อยวัดติ ผมบ่ได้ไล่เงาะน้อยออกนะครับ บางคนอาจจะเห็น เดี๋ยวเอากล้องลงหน่อยนิดนึง กล้องตัวนี้ บางคนเห็นเงาะโพสต์น่าสงสาร เหมือนผมเนี่ย เหมือนหนุ่มโจนี่ ไปรังแกเงาะน้อย ถามมันเลย พ่อได้ไล่ออกบ่ มีไผไล่มันออกจากวงบ่ คอมเมนต์ผมต่างๆนานาว่า ให้ผมลบๆอย่างนี้อย่างนั้น ถามในไผ่ไรมันออกจากวง มีคนไรมันออกจากวงนี่ติเงาะ สำคัญก็คือพ่อโจอยากสร้างอยากปั้น เงาะน้อยนี่ซ้ำดาราช่องของวงผมดิ ซ้ำดาราช่องของ เพจผมดิผมเอามาปั้นดิ ทำไมผมต้องไล่ลงทำไมผมต้องเอาออก ทำไมผมต้องปลด ผมไม่ได้ไล่ออกผมไม่ได้ปลดนะครับ คือเห็นที่ผมพูดแหละเพราะว่าคือเงาะน้อย เงาะน้อยอาจจะบ่ทันได้เหมาะกับการเป็นหมอลำเพราะการเป็นหมอลำนี่มันต้องมีวินัย พอนี่เอามาปั่นคืออยากให้ เด่นอยากให้โด่ง อยากให้ดัง พ่อโจนี่อยากให้เด่นอยากให้โด่งอยากให้ดังคือกำลังสร้างตัว กำลังสร้างตัว อยากให้มีชื่อเสียงเงินทองท่านพ่อได้เว้าดินี่ ผมพูดเพื่อจะปกป้องผมนะครับเพราะเป็นพ่อดินี่ แต่ก่อนมานั่งเฝ้าพ่อตลอด หลังๆมาเอาผู้หญิงไปงานนำเอาผู้หญิงไปงานตลอดเอาผู้หญิงไปงาน ลังเทียเอาขึ้นไปฮอดรถบัส เอาขึ้นฮอดรถตู้แอดมิน เปื้มบ่ไปนี่เปื้มบ่ไปนี่ พ่ออยากให้คือในช่วงของเงาะนี่ มันเป็นช่วงหาเงินหาค่ำช่วงสร้างตัวรักครอบครัวรักพ่อรักแม่ต้องเชื่อฟังพ่อสิ แล้วสร้างคอนเทนต์ขนาดไปน้ำพ่อเง่าบางคนคอมเมนต์ว่าโอ้โหต้องตัดทิ้งได้พ่อยาวมามันคนละเรื่องคนละอย่างเลย คนละเรื่องคนละอย่าง พ่อเง่าอยู่ส่วนของพ่อเง่าไม่ได้เกี่ยว และไม่ได้โกรธลูกนะอันนี้ให้ลูกเลือกขันสันคือสันตูติดผู้ยิ่งตูอยู่น้ำผู้ยิ่งเอาผู้ยิ่งไปงาน พ่อไม่ให้เรียกเลย พ่อไม่ได้ไล่ออกจากวงแต่ว่าตูหรือตูสิเป็นแอดมินตอนนี้คืออยู่วงนี่เพราะว่าแล้วบางงานพูดกับพ่อพ่อได้ยินกับหูมันไก่ผมไม่อยากไปงานโอ้โหคำนี้พูดแบบนี้ไหนหรือคิดสิไปก็ไปคิดสิมากก็มากคิดสิลูกมันว่าแมนได้ตัวอยาบอกคำนี้ถัดคำนี้นี่ทีมผู้บริหารเขาได้ยินนี่แค่ตัวคิดจะพิษแล้วลูก หลังๆมา ไปงานแน่บ่ไปงานแน่งานไก่หรือว่าอยากไปงานไก่ไปจังไปจังเสียแล้ววงมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ องค์กรกฎระเบียบเขา ส่วนรวมของเพื่อนจะยังไงอ่ะ จนตลกเขาก็เศร้าคือตอนน่ะ เพราะว่าขึ้นตลกก็บ่ได้ตลกมาได้ดอกนั่นล่ะ แล้วเอาผู้หญิงไปงานเอาผู้หญิงไปเราไปขึ้นรถบัส ลองเจอขึ้นรถแอดมินไปนำกัน แล้วพ่อกำลังปั่นมาให้มีชื่อมีเสียงอยู่ แล้วผมสิกล้าใส่ดิคนเป็นพ่อสิกล้าใส่ดิ ไปเฟี้ยกันลองคองลองคองลองคองอยู่นำงาน ขาสันคือพ่อก็ได้ขีดเขียนให้ได้ว่าเส้นทางเดินเอาสิสันตัวยังเลือกสิเจอผู้หญิงคือตัวออกไปกับแฟนตัวเลยกับเมียตัว ไปเฮ็ดคลิปไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านเลยพ่อปูทางให้พ่อแห้งแล้วล่ะ ซื้องอหน่อยก็ติดพ่อแห้งแล้วคนรู้จักพ่อแห้งแล้ว นี่ไงสันพ่อได้เว่าไง นี่ไงถ้าผมไม่พูดล่ะ ผมต้องโดนว่าใช่ไหม FC เงาะต้องมาว่าให้พ่อใช่ไหม นี่คือพ่อได้พูดแล้วนะไง ถ้าพ่อเงียบพ่ออุตส่าห์เงียบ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 นี่ไงแต่ตอนนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรให้ลูกนะชี้เส้นทางแม่ตัวไปอินฟูบอกกับลูกว่าเงาะแม่นตัวไปเป็นอินฟูนี่ลูกได้หลายก็อยู่นี่พ่อ แล้วตัวที่มีความสุขอยู่กับลูกกับเมียตัวอยู่กับแฟนตัว ตัวมีความสุขเลย นั่นแหละ แต่ถ้าจะไปกับวง พ่อยังมีเงินเดือนให้ และทำหน้าที่แอดมินและทำคลิปอยู่กับพ่อเหมือนเดิมแล้วพ่อจะให้ทิปเรื่องทำคลิปบวกกับเงินเดือนของแอดมิน นี่ไงแต่เขาเลือกที่จะเส้นทางอินฟู ก็จบมันมีแค่นั้นไม่ได้ทะเลาะกัน